สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วง Top 10 by Board Game Wanderer นะ ผมจะมารีวิวนะครับ เกมแห่งปีของ 2022 นะครับ ที่จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆ มันก็คือเกมที่ผมเล่นบ่อยๆ นี่แหละนะครับ ในปีนี้จะมีเกมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี moment อะไรบ้างที่ผมพอจะจำได้นะ ว่าทำไมถึงชอบเกมนี้นะครับ จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน เกมแรกของเรานะครับคือเกม Disney Villainous นะครับ เกมนี้นี่ผมเพิ่งจะลงคลิปทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ แล้วก็เคยพูดถึงไปแล้วใน short video นะ ผมเพิ่งมีโอกาสได้เล่นประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ไปเล่นเวอร์ชันหนึ่งมาที่มันเป็นเวอร์ชัน Lion King นะครับ แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่า เฮ้ย สนุกว่ะ ตอนนั้นเมาๆหน่อยกึ่มๆ <laughs> แต่ตอนเล่นก็แบบก็พอเข้าใจนะว่ามันเล่นยังไง แล้วแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายแตกต่างกันใช่ไหมครับ เกมนี้เนี่ยเราจะเล่นตัวละครวายร้ายนะครับจากดิสนีย์นะ แล้วมันจะมีหลายเวอร์ชันมากครับ แต่ว่าเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ย ตอนนี้คือเพิ่งจะเคยเล่นแค่2เวอร์ชันนะครับ แล้วก็มีครอบครองไว้1เวอร์ชัน เป็นเกมที่เราจะต้องทำภารกิจของเรา คือแต่ละคนน่ะจะได้ตัวร้ายคนละตัว แล้วภารกิจจะแตกต่างกัน ข้อดีของเกมนี้คือมันเล่นด้วยกันได้ครับ เวลาเราเอาแพ็ค1แพ็ค2มารวมกันก็นั่งเล่นด้วยกันได้นะครับ ตอนผมเล่นตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า งงๆหน่อยๆว่า ต้องเอาลูกสมุนมางี้ใช่ไหมฮีโร่เอาแกล้งคนอื่นจะอยู่แถวบน แล้วต้องเอามาสู้กันหรอ แล้วมันสู้กันข้าม location ได้ไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกใช้เวลาศึกษาพอสมควร แต่พอเล่นจบกระดานหนึ่งนะครับ ขึ้นกระดาน2 ขึ้นกระดาน3 รู้สึกมันสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าเราอยากลองตัวละครอื่น แล้วพอเราได้ลองตัวละครอื่นปุ๊บ เราก็รู้สึกว่า อ๋อ ถ้างั้นตัวนี้มีข้อดีอย่างนี้ ข้อนี้มีข้อดีอย่างนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะเกมนี้ คะแนนใน BoardGameGeek นี่ 7 คะแนนนะครับ แล้วก็ weight ประมาณ 2.44 นะครับ ตอนนี้ผมดูที่หน้า BoardGameGeek อยู่ ก็แนะนำนะครับ เกมนี้เข้ามาที่อันดับ 10 นะ เพราะว่า มาในบรรดาเกมทั้งหมดที่ผมเล่นเนี่ย เกมนี้คือเพิ่งจะได้เริ่มเล่นนะครับ ก็รู้สึกว่าชอบแล้ว ก็เป็นเกมที่เข้ามาในอันดับที่ 10 ครับผม เกมอันดับที่ 9 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมรอคอยมา คือผมไม่ได้ back เกมนี้นะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Flamecraft นะครับ เป็นเกมแนวหมู่บ้านมังกรนะครับ เป็น Worker Placement เราจะเรียก Worker Placement ก็ได้นะ ก็เอาตัวมังกรเราไปร้านนู้นร้านนี้นะครับ แล้วก็เอา การ์ดทำภารกิจต่างๆนะครับ แบบว่าเก็บ item มาแล้วก็ส่ง quest นะครับ เหมือนเกมแบบเก็บ resource แล้วก็ส่ง quest ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมชอบเกมนี้เนี่ย อันดับแรกเลยคือตัวของ Component นะครับ เพราะว่าผมซื้อเวอร์ชัน Deluxe Upgrade มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Playmat ต่างๆนะครับ ตัว Meeple ตัวมังกรอ่ะมันก็น่ารัก แล้วก็โทเค็นต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบ potion เป็นขนมปัง เป็น meat มันดูน่ารักไปหมดทุกอย่างครับ มันจับแล้วมันรู้สึกแบบโอ้มันฟินน่ะนะ แล้วก็เงินในเกมผมก็ได้เป็น upgrade token มาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเหรียญจริงๆนะครับ คือ อารมณ์แบบ20เหรียญก็คือราคา20ดอลลาร์นะครับประมาณนั้นคือมันคือแบบ1เหรียญเท่ากับ1ดอลลาร์จริงๆเลยอะที่ผมซื้อมานะครับมันเล่นแล้วมันฟินมากตัวเกมไม่ได้หนักมากนะครับ weight เบาๆนะ 2.19 นะครับเพราะว่าตอนผมเล่นผมก็รู้สึกว่าอ๋อมันแค่นี้เองเหรอมันแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย มันคิด combo ได้แบบไม่ซับซ้อนมากครับหรือว่าเราจะ combo แบบหรูหราก็ได้นะอยู่ที่ว่าการวางแผนของคุณนะครับแต่คนเล่นใหม่ก็เล่นได้เกมนี้ผมเล่นบ่อยนะครับผมตั้งไปประมาณ เกือบ5กระดานนะครับถือว่าเยอะนะเอาจริงๆคือปีนึงเราก็เล่นบอร์ดเกมไม่เยอะใช่ไหมครับVillainous เนี่ยผมเล่นไปประมาณ4กระดาน 3-4 กระดาน Flamecraft นี่ผมเล่นไปประมาณ5กระดานนะครับก็เป็นอันดับที่9นะของผมอันดับที่8นะครับเกมนี้ชื่อเกม Decrypto นะครับเกมนี้เนี่ยจริงๆออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะแต่ผมมาชอบเพราะว่าผมเพิ่งได้เกมเนี้ยมาจริงๆได้มาตั้งแต่ปี 2021 นะแต่เล่นบ่อยๆตอนมีปาร์ตี้นะครับเพราะว่าเวลาเล่นกับปาร์ตี้ของเพื่อนของแฟนผมเนี่ยเขาก็ ชอบเล่นเกมแบบเนี้ยเกมปาร์ตี้แบบง่ายๆนะครับจะมาเล่น worker placement เล่นอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะนั้น Decrypto เป็นเกมที่ดีครับแล้วมันใช้จินตนาการนะมันเหมือนเล่น Codename แหละแต่ว่า Codename แบบว่า อัปเกรดขึ้นมานะครับผมมาชอบ Decrypto มากแล้วมันเล่นกับพวกคำต่างๆคือบางทีเราก็ตามไม่ทันนะเพราะว่า Aussie บางทีเขามีวัฒนธรรมแตกต่างกันบางทีเขา mention ภาษาอังกฤษอะคำคำนึงคนเนี่ยคิดไปในทางนึงนะครับแต่แบบคนไทยแบบเราจะคิดไปทางนึงแล้วก็จะมีพวกนิทานต่างๆเนี่ยที่แบบตอนเด็กอะเรื่องเล่าในวัยเด็กอะครับแบบประเทศไทยเราจะเล่าแบบเหมือนเรารู้จักนิทานอีสปใช่ไหมกระต่ายกับเต่า ลูกหมู3ตัวอะไรเงี้ยของเขาก็จะรู้จักบ้างแต่เขาก็จะมีนิทานอื่นที่เขาแบบสอนกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเพราะนั้นบางทีพอเขา mention ปุ๊บผมก็จะงงว่าอะไรวะไม่อินเลยไม่แบบไม่ใช่ไม่อินไม่เข้าใจเลยนะครับแต่เพื่อนคนอื่นในวงก็จะเข้าใจอย่างเงี้ยแต่ Decrypto เป็นเกมที่ดีตรงที่ว่า มันเล่นในวงเล่าได้นะตอนที่ผมเล่นนะครับมันก็จะแบบ มึนๆงงๆหน่อยนะแต่มันก็สนุกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบต้องมาดูการ์ดต้องมาวางแผนอะไรเยอะนะครับมันแค่เล่นกับคำพูด Decrypto นี่ปีที่ผ่านมาผมน่าจะเล่นไปประมาณ 3-4 กระดานนะครับซึ่ง 3-4 กระดานนั้นน่ะ ไม่เคยมีตอนส่างเมานะ <laughs> เล่นตอนมีแอลกอฮอล์ในสายเลือดทั้งนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับเอามาเล่นในเกมปาร์ตี้ได้นะเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งได้เล่นนะครับชื่อเกม Cubitos นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้อง แข่งขันกันทอยลูกเต๋านะครับแล้วก็เอาไอตัว meeple ของเราเนี่ยไปถึงเส้นชัยให้ได้ ผมเพิ่งเล่นไปแค่ 2-3 กระดานเองนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมใส่เข้ามาในอันดับที่6เนี่ยเพราะว่ามันสนุกนะครับกระดานแรกผมเล่นแบบ basic นะครับคือเขาให้เริ่มจาก การ์ดแบบไหนอัปเกรดแบบไหนผมก็เล่นตามเขาเลยนะครับแต่ละกระดานหลังจากนั้นผมก็เลือกอันที่มันอัปเกรดมากขึ้นซึ่งมันจะต้อง มีการซับซ้อนมันจะต้องมีการ combo สีกันว่าโอเคถ้าเรามีเต๋าสีเหลืองแล้วคุณต้องเอาเหลืองคู่กับแดงคู่กับเขียวอะไรเงี้ยทั้งๆที่ผมตาบอดสีนะแต่ว่าผมก็พยายามว่าอ๋อโอเคต้องเอาอันนี้มา combo คู่กันมันถึงจะได้พลังแบบอลังการนะครับถือเป็นเกมที่ คือจะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับจะบอกว่าซับซ้อนจะคิดให้มันซับซ้อนก็ได้นะครับแล้วมันก็ใช้ดวงเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นกับผู้เล่นใหม่ได้ นะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยใช้เวลาสอนเขานิดหน่อยว่าเขาเข้าใจ mechanic ก่อน แล้วพอเขาเข้าใจปุ๊บมันอยู่ที่ดวงแล้วนะครับ คือไม่ว่า คุณจะวางแผนเก่งแค่ไหน คุณจะมาแบบโอ้คิดแผนแบบ15ตลบใช่ไหมครับ สุดท้ายคุณ roll ออกมาได้หน้า blank หมดอย่างเงี้ยคุณก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สนุกนะเวลาเล่นกับเพื่อนนะครับ แก๊งกลุ่มที่เขาไม่ได้แบบเชี่ยวชาญบอร์ดเกมนะ ก็เป็นเกมนี้นะครับ Cubitos อันดับที่ 6 นะครับ เกมนี้นะ My Village นะครับ เกมนี้เนี่ย เกมตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ก็คือ 7 ปีที่แล้วผม ครอบครองเกมนี้มาตั้งแต่ปี 2019 หรือ 2020 ประมาณเนี้ย 2-3 ปีแล้วนะครับ เป็นเกมที่ผมกางบ่อยมาก นะครับ กางที่ทำงานด้วย <laughs> คือบางทีที่ทำงานว่างๆใช่ไหม ก็กางมาครับ แล้วก็นั่งเล่นกับพนักงาน คือมันสนุกนะ My Village เป็นเกมที่เราจะต้อง มาเป็น เหมือนกับเป็นเจ้าของหมู่บ้านนะครับ เป็นรันหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีตำแหน่งต่างๆนะ มีโป๊ปนะครับ มีคนดูแลคริสตจักรนะ มีคนผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็มีคนดูแลตลาด คนดูแลโรงงาน มีนักผจญภัยนะครับ ซึ่งทรัพยากรที่สำคัญในเกม My Village เนี่ย นอกจากเงินนะครับ นอกจากทรัพยากรพวกม้า พวกรถเข็น พวกเกวียน พวกอะไรพวกนี้นะ ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเวลาครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ถ้าเวลาผ่านไปครบวัฏจักรนะครับ คนจะตาย ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เกิดแก่เจ็บตาย เราจะต้องทำการส่งเด็กของเรานะครับ ไปที่มหาลัยนะครับ แล้วก็ไปเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็พอจบมาก็เอาไปยัดในตำแหน่งที่ว่างประมาณนั้นนะครับ มันสนุกเพราะว่า มัน ก็ตอบยากนะ มันสนุกเพราะว่ามันทำ action ได้หลายอย่างอย่างนี้ดีกว่า มันมีทางที่จะทำคะแนนได้ทั้งการ ส่งออเดอร์นะครับ รับออเดอร์มาผลิตของส่งออเดอร์ หรือคุณอยากจะเป็นสายผจญภัย หรือคุณอยากจะเป็นแบบสายต้อนรับนักบวชก็ได้นะครับ สร้างโบสถ์แล้วก็เกณฑ์ พวกเกณฑ์ father มาเยอะๆใช่ไหมครับ มาอยู่กับเราอะไรเงี้ย มันทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วผมก็ให้คนที่เล่นใหม่นะ แบบผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยแตะบอร์ดเกมมาก่อนเลย หรือบางคนแตะแบบ อ๋อ เคยเล่นหมาป่ามาค่ะ เคยเล่น Splendor มาค่ะ อะไรเงี้ย เคยเล่นแมวระเบิดมา พอมันจับมาเล่น My Village เขาได้นะ เขาใช้เวลาประมาณ 3-4 turn นะครับ เวลาวนครบรอบ 3-4 turn เขาเริ่ม get มากขึ้นว่าต้องทำอะไร ผมก็คิดว่าlearning curve มันไม่ได้ยากเลยนะครับ เกมนี้ถึงแม้ว่า weight มันจะประมาณ 3 กว่านะครับ 3.1 แต่ก็สนุกนะครับ มันแค่บังเอิญแหละว่าผมมีเกมนี้นะ แล้วผมก็คิดว่าปีนี้ ผมกางประมาณ 5-6 กระดานขึ้น นะครับ คือ 5 กระดานขึ้นแน่นอนนะครับ ขั้นต่ำสำหรับเกมนี้นะ เกมต่อไปนะครับคือ Everdell นะครับ เกมตั้งแต่ปี 2018 นะ แล้วผมก็ได้เกมนี้มาประมาณปีนี้เลยนะ ปีนิดๆประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะครบปีดี แต่ Everdell เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากๆนะครับ ตอนได้มานี่แทบจะเล่นวันเว้นวันเลยนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหนมา ผมไปอยู่ไหนมาไม่รู้ 2-3 ปีไม่เคยแตะไม่เคยเล่น Everdell เลยนะ ความรู้สึกของผมนะครับที่ ชอบเกมนี้เพราะว่าอันดับแรกคือตอนที่เสียบต้นไม้อะเสียบต้น Everdell ขึ้นมามันรู้สึกว่าไอ้ Evertree นะครับขึ้นมาผมรู้สึกว่า โห มันเจ๋งว่ะมันมี Evertree นะครับแล้วเราก็วางบอร์ดนะบอร์ดก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวงกลมอีกมันสวยงามว่ะทำไมการ์ดมันสวยอย่างนี้วะตัว component ต่างๆมันใช่เลยมันดีมากๆเลยขนาดผมไม่มีตัวเสริมเลยนะครับแล้วก็ลองเล่นไปตอนเล่นเกมแรกก็จะงงๆหน่อยว่าฮะยังไงนะคือ ต้องเอาทรัพยากรมาสร้างบ้านใช่ไหมแล้วพอเรามีบ้านเราก็เอาตัว ของอะไรวะอันนี้มันเรียกอะไรตัว critter ใช่ไหมเอา critter มาใส่ในบ้านได้ฟรีโอเคเริ่มเข้าใจมากขึ้นแต่ตอนแรกอ่ะจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันให้ resource น้อยจังวะแล้วมันมีตัว worker แค่นี้มันจะไปเอาของมาสร้างพอได้ไงวะ เล่นไปเรื่อยๆครับกระดานแรกจบไปซ้ำกระดานที่2ทันทีเลยพอกระดานที่2เริ่ม get มากขึ้นมาอ๋อ เขาให้ worker มาจำกัดเพราะนั้นคุณต้องวางแผนดีๆว่า เอา worker ไปหยิบของมาแค่ 2-3 อย่างแต่คุณสามารถสร้างต่อได้รัวๆนะครับแล้วด้วยการที่มันจะมีความจำกัดว่าในหมู่บ้านเนี่ยจะได้แค่15ใบอะไรอย่างนี้นะนี่คือตัวของเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นการที่ทำให้คุณต้องบีบว่าคุณต้องคิดมากขึ้นนะครับว่าจะวางแผนจะทำยังไงนะครับเหมือนคุณต้องสร้างหมู่บ้านจริงๆอ่ะแล้วคุณต้องทำให้มันแบบ efficient มากที่สุดนะเราจะหยิบการ์ดโบนัสใบไหนที่เหมาะกับคุณนะครับแล้วก็มีการแกล้งเพื่อนนิดหน่อยๆนะมีการเอาตัว worker ไปขวางหรือแม้แต่มีการแบบ แย่งการ์ดที่เขาแบบเพื่อนเล็งไว้นะครับหรือว่ามีการส่งไอตัว ของไอ The Crown ใช่ไหมไอ ที่เป็นตัว skunk อะครับส่งไปที่บ้านคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งก็สนุกนะ Everdell ผม คิดว่า Everdell นะผมเล่นกับ แฟนเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับที่ทำงานผมว่าขั้นต่ำก็ประมาณ 6-7 กระดานขึ้นนะครับ Everdell ซึ่งภายในเวลาไม่กี่เดือนถือว่าเล่นบ่อยมากๆนะครับเล่นจนจะจำการ์ดได้ ทุกใบอะเล่นแบบจำได้แม่นทุกใบเลยนะครับเล่นแค่ 3-4 รอบก็จำได้หมดแล้วเพราะว่าคลั่งเกมนี้มากๆนะครับเกมต่อไปนะครับเกมนี้นะครับ <laughs> Puerto Rico นะครับเกมจากปี 2002 คือจริงๆมันมีหลายเวอร์ชันใช่ไหมมีเวอร์ชันที่ ก่อนหลังจากนี้อีกแต่ว่าผมหยิบเวอร์ชันนี้มาเพราะผมได้เล่นอันนี้แหละ นะครับไปเล่นที่ร้านบอร์ดเกมมา แม่งเป็นเกมที่แบบ ทุกคนน่าจะเคยเล่นนะถ้าเป็นสายบอร์ดเกม เล่นเกมมานานนะครับน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วแหละมันต้องผ่านมือมาแล้วแหละ Puerto Rico เนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยครับแล้วผมเพิ่งจะมาเล่น ครั้งแรกตอนไปร้านบอร์ดเกมนะครับเริ่มเล่นประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ แล้วก็จบประมาณตีสอง <laughs> 2-3 ชั่วโมงโคตรเหนื่อยนะครับเพราะว่าเล่นกัน4คนนะครับคือเล่นกันเต็ม max เลยจริงๆมาเล่น5คนได้แต่ผมลองนึกก่อนเอ้ยจริงๆผมเล่น5คนนะครับวันนั้นผมเล่น5คน แล้ว โอ้โหคือธีมของ Puerto Rico คือเราจะต้องทำการ สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับแล้วก็ผลิต มันจะมีพื้นที่ของเราใช่ไหมเราต้องผลิต ทรัพยากรได้นะครับจะผลิตไอตัวของดอกไม้ผลิตตัวของข้าวโพด อ้อยนะครับมันมี indigo ใช่ไหมมี coffee มีอ้อยอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจำอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะแต่หลักๆอ่ะคือเราต้องบริหารพื้นที่เรานะครับในเกาะเราให้ดีที่สุดแล้วก็สิ่งก่อสร้างมันก็จะจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง manage ดีๆแล้วก็ต้องห้ามตกเรือนะครับเพราะเรือส่งสินค้าก็จะมีจำกัดอีกถ้าเกิดว่าเขา monopolize เรือไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดความบรรลัยให้กับคุณอะไรเงี้ยของคุณก็อาจจะเจ๊ง แล้วผมเล่นแล้วแบบไอ้เชี่ย เกมมันดีจังวะไปอยู่ไหนมาไม่เคยเล่นมันมีเกมดีๆแบบนี้อีกหลายเกมเลยครับแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่าวงที่เราเล่นเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยนะแต่วันนั้นน่ะบังเอิญจริงๆว่ามีคนเล่นนะครับเขาก็เลยแนะนำแล้ว คนที่เล่นในวงกับผมเนี่ยเป็นคนออสซี่3คนนะครับแล้วก็มีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งแล้วก็มีผม คือเล่นกันแล้วเพลินมากคือลืมเวลาเลยครับตีหนึ่งตีสองอ่ะถึงจะได้กลับบ้านนะครับก็ เป็นเกมที่ดีนะผมอ่ะต้องให้เกมนี้อยู่มากกว่าอันดับ5เลยครับคือถ้าผมมีก๊อปปี้นะผมก็อยากเล่นบ่อยๆนะครับแต่ปัญหาคือต้องมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับถึงจะเล่นได้นะเกมนี้ อันดับที่3แล้วนะครับเกม Food Chain Magnate นะครับเกมตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ผ่านมา7ปีแล้วนะแต่เกมนี้ผมเล่นครั้งแรกประมาณปี 2018 2019 นะครับ เล่นครั้งแรกนี่ผมน่าจะเล่นที่ร้าน ของพี่โจ๊ก นะครับแล้วก็เล่นกับพวกแก๊งของโน้ตแก๊งของพี่การนะครับโน้ตนี่มาจากร้านบอร์ดเกมอะคาเดมี่นะครับแล้วก็พี่การ GG หลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับเกมนี้เนี่ย Food Chain Magnate เนี่ย เราจะต้องมาเปิดร้าน Fast Food นะครับซึ่งเวอร์ชัน Original เนี่ย มันจะมีแค่พิซซ่ากับเบอร์เกอร์นะครับที่เป็นอาหารแล้วก็จะมีน้ำต่างๆความสนุกของเกมนี้คือเราจะต้องวางแผนดีครับว่าเราจะตั้งร้านอยู่ที่มุมไหน นะครับถนนตรงไหนเพราะว่าร้านที่ใกล้ลูกค้าที่สุดเนี่ยลูกค้าก็จะอยากไปนะครับแต่ใกล้ที่สุดก็ยังไม่พอมันต้องราคาถูกสุดด้วย นะแต่เราจะราคาถูกสุดเนี่ยคุณก็ต้องบริหารเงินอีกนะครับว่าคุณจะจ้างพนักงานยังไงคือมันคือการบริหารธุรกิจเลยนะครับเกมนี้ผมเล่นครั้งแรกผมรู้สึกว้าวมากแล้วก็รู้สึก หัวมันแบบตุบตุบตุบ <laughs> เพราะว่าคิดหนักมากคิดเยอะมากนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เวทเกือบจะเยอะที่สุดเลยมั้งที่ผมเคยเล่นมานะครับ 4.21 นะครับเวทนี่คือเกือบเต็ม 5 นะเป็นเกมที่ผมชอบมากแล้วธีมมันก็คลาสสิกนะผมชอบอะไรที่มันคลาสสิกอย่างเงี้ยภาพแบบนี้แหละไม่ต้อง art อลังการนะครับ แล้ว เล่นเกือบทุกปีนะผม มีช่วงหลังๆตอนที่ผมเพิ่งจะย้ายประเทศมาเนี่ยช่วงแรกๆที่เรียนต้องเรียนต้องหางานต้องอะไรเงี้ยครับจะไม่ค่อยได้เล่นบอร์ดเกมช่วงนั้นจะไม่ค่อยได้เล่นแต่หลังจากที่ทุกอย่างลงตัวนะครับ ปีที่ผ่านมาเงี้ย ผมเล่นไปประมาณเกือบ 4-5 กระดานนะครับ เล่นกับน้องๆที่เพิ่งเล่นเกมใหม่ๆด้วย เพิ่งจะ introduce น้องๆเขา ให้เล่นบอร์ดเกมนะครับ ก็จับ ยัด Food Chain ให้เล่นเลย แรกๆน้องๆเขาก็เอออตามผมครับ แต่พอเล่นไปกลางๆเกมเขาเริ่มแบบ เฮ้ย เริ่มคิดหนัก เริ่มแบบ เฮ้ย หนูไม่น่าวางอย่างนี้เลย หนูไม่น่าวางอย่างนี้เลย หนูทำผิดแบบนี้ แล้ว Food Chain เนี่ย ประเด็นคือถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวเสริมนะครับ มันจะไม่มี mechanic ในการ catch up นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหนื่อย ถ้าทำพลาดแต่แรกคือแทบจะแพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องซื้อตัวเสริมมา เพราะตอนนี้ผมมีตัวหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการเล่นด้วยนะ ก็ Food Chain นะครับ เข้ามาเป็นอันดับ 3 นะครับใน list ของผม อันดับที่ 2 นะครับ เกม Stardew Valley นะครับ The Board Game เกมนี้จริงๆคือ rank แทบจะไม่มีเลยนะครับ rank นี้อยู่แบบอันดับพันกว่าเลย มันแทบจะไม่มีคน พูดถึงเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมที่เป็นแบบ ทำมาเพื่อสาย board gamer จ๋านะ แต่ผมอะรักเกมนี้มากๆ เพราะว่าอันดับแรกคือผมเล่น Stardew Valley แบบ เราเล่นเกิน100ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหม แบบแทบจะแบบบรรลุเกมแล้วอะพอมันมีบอร์ดเกมมา ถึงแม้ไม่ได้เล่นอะก็อยากจะซื้อมาเก็บไว้เหมือนกับ เป็นของสะสมอะครับ แต่พอได้เล่นจริงๆปุ๊บ เฮ้ย เกมมันดีนะ มันสนุกนะ มันมีความ เล่นกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่ามันได้ช่วยเหลือกัน มันได้เล่นวางแผนด้วยกันนะครับ เป็นเกมแบบแนว co-op น่าจะเป็นเกมเดียวเลยมั้งที่ตั้งแต่ผม รีวิวคลิปนี้มานะครับ ไม่นับเกม Decrypto นะ คือเกมเนี้ยเป็นเกมแนว co-op ที่นานๆทีผมจะเล่นนะครับ แต่เกมเนี้ยเวลาผมเล่นกับผู้เล่นใหม่ ผมจะไม่ค่อย push เขาครับ ผมจะแบบแค่แนะนำว่าทำ A ไหม หรือทำ B ไหม หรือทำ C ไหม หรือว่าคุณจะทำ D ก็ได้นะ แล้วแต่คุณอาจจะมี choice คุณเอง แต่ว่าที่เท่าที่ผมเล่นมา choice A B C อะไรเงี้ย มีความสำคัญ แล้วคุณก็อาจจะทำอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ไปบังคับเขาไม่ได้เป็น Alpha Player แต่พยายามจะ ให้ choice เขา เพราะบางที เพื่อน ต้องบอกว่า เขาอะไม่ได้อยากให้เราบังคับให้เขาทำอะไร แต่เขาก็อยากให้เราไกด์เขานะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเราเล่นมาก่อน เราก็รู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไง เพราะนั้นเนี่ยก็ไกด์บ้างก็สนุกดีนะครับ เกมนี้เนี่ย moment ที่ผม ได้มาตอนแรกคือผมชอบว่า เฮ้ยมันเก็บรายละเอียดดีว่ะ แบบ component ต่างๆนะครับ แล้วก็มีความยากในตัวของมัน คือภารกิจมันเยอะ ทำภารกิจเพื่อคุณปู่ตั้ง 4 อย่าง แถมต้อง finish bundle อีกนะครับ bundle ก็เต็มไปหมดเลย ต้องส่งผักแต่ละฤดูอะไรเงี้ย แต่คือผมอะด้วยความที่เราเล่นมาบ่อยใช่ไหมเราก็จะรู้ว่า เอ้ย เดี๋ยวถ้าคุณเล่นตอนแรกนะ คุณต้องรีบไป make friend หาเพื่อนแล้วเอาหัวใจเพื่อไปเปิด bundle bundle แรกที่คุณต้องเปิดคือพวกแบบ พวก season นะครับ พวกแบบว่า crop ตาม season อย่างเงี้ย คุณต้องเปิดก่อน เพราะเราเจอ season crop ที่มันเป็นสปริงอย่างเงี้ย ถ้าเราทำไม่สำเร็จมันจะผ่านไปเลยอะไรเงี้ย คือมันเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่บางทีเรารู้มันก็แอบเหมือนก็แอบโกงเกมนี้ได้อะนะครับ แต่มันก็สนุกนะทุกครั้งที่เราเล่นคือบีบหัวใจ ใครจะไปรู้ว่า Stardew Valley เป็นเกมที่บีบหัวใจมากนะครับ เพราะว่า ผมเล่นมา น่าจะ 7-8 กระดานขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าครึ่งๆเลยอะ ผมไปสำเร็จตอนแบบ winter ปลายๆทั้งนั้นเลยครับ คือ winter เราจะมี 4 ใบใช่ไหมครับ เราจะเล่นทั้งหมด 4 ฤดูกาลนะครับ เล่นตั้งแต่ Spring นะครับ Fall หรือว่า Summer ก่อนไม่รู้นี่แหละ แล้วก็ฤดูสุดท้ายคือ Winter นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด 16 ใบ 16 ฤดูกาลนะครับ 16 ใบที่เราต้องเล่น ผมอ่ะจะไปทำ quest เสร็จอ่ะประมาณใบที่ 12 13 14 15 ประมาณเนี้ยตลอดเลยครับ เพราะว่า เกมมันสร้างมาให้เราเสร็จ quest ประมาณนั้นนะครับ แล้วมันจะรู้สึกว่า เฮ้ย season สุดท้ายแล้วว่ะ ถ้าไม่ผ่านคือเจ๊งนะ ไม่ผ่านคือจบนะ เราถือว่า fail หมดนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะมีความบีบหัวใจครับ แล้วเกมที่ผมบีบหัวใจมากที่สุดเนี่ยคือเกมที่ มีเกมหนึ่งผมอะไปสำเร็จตอนใบสุดท้ายเลยครับ คือหมดหวังแล้ว ยังไงก็แพ้นะครับ เหมือนผมขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันแบบหาไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะเป็นแบบ artifact มั้ง มันต้องเก็บ artifact ให้ครบอย่างเงี้ย แต่ผมหาไงก็หาไม่เจอครับ สุดท้าย ใบสุดท้าย season เปิดออกมาปุ๊บ ได้ gift นะครับ ได้ของขวัญจากเพื่อน แล้วดันมีเพื่อนที่ให้ artifact ฟรี1อันนะครับ กลายเป็นอ้าว ชนะใบสุดท้ายนะครับ คือมันบีบหัวใจแล้วพอเราเปิดมาปุ๊บเราก็เฮพร้อมกัน เป็น feeling ที่ดีมากๆนะครับ แล้วคือทำให้เพื่อนเขามีความทรงจำที่ดีเลยว่า เฮ้ย Stardew Valley วันนั้นเราเล่นกันจำได้ไหม เปิดใบสุดท้ายพอดีแล้วเราก็ชนะพอดีนะครับ มันเป็น victory ที่เราแชร์ร่วมกันนะครับ ก็เกมนี้เลยเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 นะครับ มาถึง Game of the Year นะครับ 2022 ของ Board Game Wanderer นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมซื้อมา เพราะว่าจะตามกระแสก็ไม่ใช่นะ <laughs> เกมมันตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ ผมซื้อมาเพราะว่าผมไปเห็นรีวิวมั้ง แล้วผมก็เลยแบบอ่ะอยากลองเล่นเหรอวะ แล้วเคยเห็นที่ร้านบอร์ดเกมด้วยนะ ก็เลยซื้อมาเองครับ แบบดุ่มๆซื้อมาเลยนะครับ Ark Nova นะครับ เกมที่เราจะต้องมาสร้างสวนสัตว์นะครับ ตอนผมเห็นหน้าปกตอนแรกคือแบบเอียงวะทำไมภาพมันดูลอยๆ แป่งๆ อะไรวะเงี้ย แต่พอเล่นปุ๊บ วาง setup เสร็จมองการ์ด ตอนแรกมองการ์ดก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเป็นรูปสัตว์จริงๆวะ มันใช่เหรอวะ แต่พอเล่นไปปุ๊บ ไม่สนใจรูปภาพแล้วครับ สนใจแต่mechanic เกม สนใจแต่ deck ของการ์ดที่แบบหนามากๆนะครับ แบบหนาโคตรๆเลย แล้วแต่ละใบคือไม่ซ้ำกันเลย เราก็เริ่มสร้างสวนสนุกใช่ไหมครับ เริ่มว่า เอ้ย เราจะไปในทางนี้ เราจะเลี้ยงทำเป็น petting zoo เราจะทำเป็นสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ หรือเราจะเลี้ยงนก เราจะเลี้ยงตัวของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ พอมันเริ่มเล่นผ่านไปมากขึ้นปุ๊บ worker ปลดล็อกมากขึ้น ได้โบนัสต่างๆ มากขึ้น เฮ้ย มันเริ่มบีบว่ะ มันเริ่มมีการแข่งขันกัน บางคนเนี่ยได้ตัวของทำภารกิจช่วยเหลือสัตว์มากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ได้คะแนนเยอะ หรือบางคนเนี่ยเน้นแบบ appeal นะครับ เน้นแบบสวนสัตว์ มีสัตว์ต่างๆ มากมาย ก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดนะครับ แล้ว มันคือทุกอย่างมันมีการแข่งกันหมดเลยอะคือมันคือตัดกันแต้มต่อแต้ม action ต่อ action เลยนะครับ สนุกมาก Ark Nova นี่ผมได้เกมมาปุ๊บผมกางเล่นกับเพื่อนนะครับ ประมาณรอบ 2 รอบ กลับมาเล่นกับซาร่าอีกประมาณ 2-3 กระดาน แล้วก็กลับมาเล่นกับเพื่อนอีก 2-3 รอบ เกมนี้ Ark Nova นี่ขั้นต่ำประมาณ 8 รอบนะครับ อาจจะเกิน 8-9-10 รอบประมาณเนี้ย ซึ่งถือว่าเยอะมาก เพราะผมเพิ่งได้ Ark Nova มาไม่กี่เดือนเองครับ ประมาณ ปลายปีนี้เองเนี่ย ผมก็เล่นไปแบบเกือบ 10 กระดานแล้วนะครับ คือแทบจะจำได้เกือบทุกใบเหมือนกันนะครับใน Ark Nova แล้วพอเราจำได้เสร็จ เอ้ย map มันมีหลาย map มันมี map basic เสร็จ มันมี map ต่างๆมากมายนะครับ แล้ว map มันก็จะบีบให้เราต้องเล่น ในการสร้างกรงที่แตกต่างกันอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณมีเพื่อนที่เล่นกับคุณได้นะครับ อย่างน้อยแค่คนเดียว เพราะมันเล่น2คนได้นะ เล่น2คน3คน4คนเล่นได้หมดเลยนะครับ หรือจะจริงๆจะเล่นคนเดียวก็ได้ แนะนำเลยครับ Ark Nova นี่คือเกมที่คุณต้องมีติดบ้านเลยนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวของเกมนี้นะครับ คือ กล่องแม่งพิสดารนะ <laughs> คือกล่องมันไม่ใช่ กล่องแบบจัตุรัสนะครับ กล่องมันยาว แล้วแม่งก็กินที่ คือจะวางตั้งในเชลฟ์ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วพอวางนอนมันก็แบบอยากโชว์อ่ะ แม่งก็ กล่องมันก็ยาวเกินไปอีกนะครับ แต่ไอ้กล่องมันฟิตดีนะ สมมติเก็บการ์ดอะไรไม่มีปัญหานะครับ แต่แบบ มันแค่มันไม่พอดีอ่ะ ที่อันนี้คือสิ่งที่มันหงุดหงิดผมนะครับ ก็ผมก็เลยอยากจะ แนะนำนะครับ เกม Ark Nova นะครับ เกมนี้มาเป็นอันดับที่1ของปีนี้นะครับ เป็นเกมที่สุดยอดมากๆนะครับ ต้องขอปรบมือแล้วก็ขอคารวะให้กับเกมนี้เลยครับผม อันนี้ต้องขอแถมนิดนึงนะครับ คือมันไม่รู้จะใส่ไปใน 10 อันดับยังไง เพราะว่า เพิ่งจะเล่นไปแค่ 2-3 กระดานนะครับ คือเกม 11 นะครับ เกม 11 นี่ผม ต้องบอกว่า มันได้มาแบบงงๆนะ ผมมาเห็นเกมตั้งแต่ปี 2019-2020 แล้วนะครับ ตอนที่มันลงโปรเจกต์ของ GameFound ใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย ไม่กล้าจะสั่งว่ะ เพราะว่าถ้าสั่งมาไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย address ของตัวเองจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ก็เลยรอจนมัน เป็นแบบ late pledge แล้วนะครับ แล้วก็สั่งปุ๊บแม่งเดือน2เดือนมาเลยนะครับ เกมเนี้ย Eleven Football เนี่ยครับผมทำ คลิปสอนเล่นแล้วนะครับ แล้วมีสอนผิดด้วย ต้องขออภัยนะครับ แต่เล่นปุ๊บเรารู้สึกว่ามันคือเกม Economy เกมนึงแหละ มันคือเกมบริหารเงิน นะครับ ทำธุรกิจเกมนึงแหละ แค่เอาธีมฟุตบอลมาสวมนะครับ แล้วมันก็จะมีไอตอน match day แหละ ที่มันเกี่ยวข้องว่าเราต้องเอานักฟุตบอลไปแข่งกับทีมอื่น แต่หลักๆเลยเกมนี้มันคือการบริหารทีมของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยผม ยังไม่สามารถใส่ไปในอันดับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ทะลุปรุโปร่งขนาดนั้นนะ เกมนี้ อาจจะติดในปีหน้านะครับ เดี๋ยวติดตามช่องเราไว้นะ กดไลค์กดติดตามนะครับ Top 10 ของปี 2023 เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมี 11 อยู่หรือเปล่านะครับ เกมนี้จะยังอยู่ในหัวของผมผ่านไป 365 วันจะยังอยู่ไหม ต้องรอดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยแสดงว่าคุ้มนะครับ แสดงว่าซื้อมาคุ้ม เพราะผมซื้อมาแบบอัปเกรดด้วยนะครับ แบบตัว component ตัวโทเค็นนี่กระดานมานี่แบบอย่างหนาครับ <laughs> ดูว่าปีหน้าผมจะพูดถึงไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการ recap ทั้งหมดนะครับ เป็นการรีวิว Top 10 ของผม ไม่ใช่เกมเก่าแบบโบราณ แต่ก็ไม่ใช่เกมใหม่แบบทุกเกมไม่ใช่ปี 2022 นะครับ อยู่ที่ว่าผมอ่ะ สนุกกับมันแค่ไหน enjoy กับมันแค่ไหน นะครับ แล้วก็มี moment อะไรที่ผมจำได้ คือเกมบางเกมอ่ะมันก็สนุกนะ แต่พอนึกไปแล้วแบบมันก็ไม่ได้มี moment อะไรพิเศษนะ มันเล่นจบแล้วก็จบไปนะครับ แต่ 10 เกมล่าสุดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย ทุกเกมมี moment หมดจำความรู้สึกได้ตอนได้เกมนะครับ ก็เลยเอามารวมไปในคลิปนี้นะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Merry Christmas นะครับ and Happy New Year นะ ขอให้ คนที่ทำงานนะครับ ขอให้ งานมีการเจริญก้าวหน้าครับ ได้โบนัสนะ หรือใครที่ อยู่กับครอบครัวนะครับ ขอให้ครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ หรือมีลูกก็ขอให้ลูกแข็งแรงเป็นเด็กฉลาดนะครับ แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่นะครับอวยพรแบบคนแก่เลย แต่ว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆนะ enjoy นะครับ ยิ่งถ้าช่วง holiday อย่างนี้นะ ก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ spend time with family นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันต่อไปในการ รีวิว Top 10 เกมหน้านะครับ ก็อาจจะมี topic ต่างๆอีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปของเรานะ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ